สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของยาง bias กับยาง Radial กันนะครับว่า ทำไมยางรถสปอร์ตนะครับถึงชอบเป็นยาง Radial หรือว่ายางที่มีขดลวดอยู่ข้างในนะครับ และเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป พูดถึงหรือว่าเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆให้เข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับ และเช่นเคยครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับท็อปปุณณสินทรัพย์นะครับ Product Specialist จาก Bridgestone Moto Thailand ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่ายางเนี่ยจะมีหลักๆคือ 2 ประเภทนะครับก็คือจะเป็นยาง bias นะครับที่เป็นยางผ้าใบนะครับผมแล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นยาง Radial ที่จะมีขดลวดอยู่ภายในโครงสร้างของยางด้วยนะครับจะทำให้ยางเนี่ย มีโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับเวลาที่เราขี่เร็วๆเนี่ยหรือว่าเราเทโค้งเลี้ยวโค้งเนี่ยมันจะช่วยรักษาโครงสร้างของยางเอาไว้ไม่ให้เสียรูปนะครับเพราะฉะนั้นยาง Radial เองเนี่ยจะเป็นยางที่มีน้ำหนักที่เบากว่า แต่ขณะเดียวกันนะครับยาง bias เนี่ยมันก็ยังมีข้อดีของมันนะครับมันก็คือยางที่สามารถรองรับน้ำหนักรถได้เยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Harley หรือว่า Honda Goldwing อะไรครับหรือว่าเป็นยางสกูตเตอร์ทั่วไปหรือว่าเป็นยางที่รองรับน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผม ความพิเศษของเจ้ายาง Radial เองนะครับมันจะช่วยทำให้เราสามารถแบ่ง compound ของยางได้ด้วยนะครับก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเราขี่ใช้งานทางตรงเนี่ยเขาก็จะทำยาง compound ตรงกลางเนี่ยให้มีเนื้อที่แข็งกว่าแต่ว่าข้างๆเนี่ยเขาจะทำให้ compound มันนิ่มกว่า เพื่อช่วยทำให้เวลาที่เราขับขี่เนี่ยหรือเวลาที่เราเลี้ยวโค้งเนี่ยมันจะทำให้เราสนุกกับการขับขี่มากยิ่งขึ้นมีความมั่นใจในการเลี้ยวใช้ทางตรงยางก็ทนขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม และขณะเดียวกันนะครับมันไม่ได้มีแค่เรื่องของ compound อย่างเดียวแต่ว่าเจ้าขดลวดเนี่ยที่อยู่ในยางเนี่ยมันยังช่วยรักษาอุณหภูมิของยางด้วยนะครับผมเพราะว่าเราใช้ยางเนี่ยอุณหภูมิมันจะมีความร้อนสะสมแต่ว่าเจ้ายางที่เป็นยาง Radial มีขดลวดเนี่ย นอกจากที่มันจะทำความร้อนสะสมได้แล้วเนี่ยมันยังระบายความร้อนได้ด้วยนะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิของยางเนี่ยไม่ให้ร้อนจนเกินไปให้อยู่ใน range ที่ใช้งานกำลังดีครับผม แล้วผมก็จะมาแนะนำยางสำหรับสายรถสปอร์ตสาย naked นะครับก็คือเจ้า BATTLAX S22 นะครับผมที่เป็นยาง Radial ที่มีขนาดตั้งแต่ไซส์เล็กขึ้นไปนะครับก็คือเจ้ายางหน้าขนาด110นะครับผมแล้วก็ยางหลังที่เป็นไซส์140 150นะครับผม ซึ่งเจ้ายางตัวเนี้ย ที่มันมีความพิเศษก็คือว่ายางหลังเนี่ยจะเป็นยางที่มี5 layer 3 compound นะครับผมแล้วก็ยังช่วยประสิทธิภาพในการรีดน้ำหรือว่าการขี่ทางชื้นที่ดีด้วยนะครับ ซึ่งเจ้ายางพวกนี้ก็จะมี ยกตัวอย่างนะครับ Honda CBR 250 RR นะครับผมหรือว่าจะเป็นเจ้า Yamaha R3 นะครับ Kawasaki นะครับ Ninja 400 หรือว่า ZX 25 KTM Duke เองก็มีนะครับ 390 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลยาง Radial นะครับ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับว่าใครสนใจหรือว่าใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อพวกเราได้เช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นั่นเองนะครับ ทาง IG หรือว่าทาง Line Official เองนะครับ ชื่อว่า Bridgestone Moto Thailand เหมือนเดิมครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ